สวัสดีครับ เราบ้านทุ่งตะลอนเที่ยว หลังจากโควิดมาเราก็ซาไปกับโควิดเลยนะครับ คลิปคลิปเราก็ไม่ได้อัปโหลดให้เพื่อนๆดูกันเลย วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนนะลูก
แกนพาราโซครับ
เฮ้ย ใช่เหรออีกที
แกนพาราโซครับ
แกนพาลาโซ แกนพาลาโซเขาใหญ่ ก็จะเป็น พลูวิลล่านะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเป็นไงนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรวมกันเนี่ย ก็คือว่าเนื่องจากรัฐบาลก็ให้รวมตัวได้ แต่ว่าก็คือไม่เยอะใช่ไหม เราก็ทำการตรวจโควิดเรียบร้อย ผลเป็นลบนะนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปไปดูสถานที่อีกทีนะ โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแกรนด์พาราโซกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูเลยแกรนด์พาราโซ จริงๆเขาก็จะมีโซน A B C นะ ของเราเนี่ยก็คือตรงกลางเลย ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับสองฝั่ง แดดแยงตานิดนึง ขอใส่แว่นหน่อย <laughs> วันนี้เป็นบอกเกลือนะ ก็ดูแล้วใช้ได้อยู่นะครับ สองฝั่งเนี่ยก็คือ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะ มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดห้องนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสักห้องนึงก่อน เพื่อนยังไม่มา แอบดูก่อน นี่แอนแอนแอนนะครับ ก็ติดสระเลย นี่ นะครับ ก็นี่เตียงเบดห้าฟุตนะ จริงๆโซฟานี้ก็คือก็เป็นเตียงเสริม เผื่อว่าก็คือครอบครัวไหนพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ ห้องเนี่ยก็คือว่าถ้าที่ถามเจ้าหน้าที่ ก็สมมติว่ากรุ๊ปพวกเราออกเนี่ยเขาทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อเดตตอนนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็คือฉีดวัคซีนหมดเรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าจะมาเที่ยวผมว่าก็ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ผมว่าก็ถือว่ากว้างขวางอยู่นะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนี่ เป็นห้อง shower นะครับ นี่นะครับเก็บใส่ของ นี่ โอเคอ่ะผมว่าได้เลยอ่ะนะ นะครับเดี๋ยวลองมานั่งเตียงโอ้โห นิ่มมาก นอนนอนก่อนเลยได้ไหม นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์มันอยู่ที่ห้อง ห้องใหญ่ นะครับ
ก็ได้ช่วยด้วย
อ่า สองฝากเหมือนกันนะ สองฝั่งเหมือนกัน ตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นโต๊ะโอ้โหนั่งได้ยี่สิบคนนะยาวๆเลย ผมว่า feel ตอนเย็นก็จะจะสวยกว่านี้แต่เนี้ยคือเรามาประมาณบ่ายสองนะครับ ก็จะร้อนหน่อย เดี๋ยวพาไปดูข้างใน นะครับ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นโซนทำกิจกรรมพวกเรานะครับ อ่า เดี๋ยวเบาเสียงให้เบาเสียงหน่อย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แหล่งความบันเทิงนะครับเดี๋ยวไปดูสาวๆเล่นพูลหน่อย ก็เป็นโต๊ะพูลนะครับให้พวกเรามาเล่นได้ ส่วนนี้ก็จะเป็น
ไม่ต้องร้องคาราโอเกะเขาเหมือนตอนงานปีใหม่
แหล่งความบันเทิง นะครับ ก็โซฟานี้ชุดนี้ผมว่าก็นั่งได้ ยี่สิบคนนั่งได้อะแล้วก็ คาราโอเกะนะครับจัดเต็ม แก้มจัดสักบทเพลงไหม ไม่ใช่ไหมเฮ้ยแล้วมีห้องน้ำให้ด้วยป่ะมีห้องน้ำให้ด้วยนะ นะครับ อ่าเผื่อว่าเราทำกิจกรรมข้างใน ก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวไม่ต้องออกไปข้างนอกเผื่อฝนตกช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับอ่าสองห้องก็แยกหญิงชายได้นะครับเดี๋ยวมาตรงนี้นอกจากโต๊ะพูลแล้วมาดูนี่ ที่เล่นบอลในสายบอลชอบมาเล่นกันเลยนะครับ
อันนี้เล่นอันนี้เล่นมั่วครับ
อ๋อมั่ว โอเคอันนี้อันนี้อันนี้ อ่านี่เป็นโต๊ะกินข้าว ไปดูห้องครัวดีกว่าห้องครัว ก็ อันนี้ก็จะมีให้มีทุกอย่างนะครับอันนี้อุปกรณ์เรามาเองนะจริงๆเครื่องเครื่องครัวเนี่ยเขาเขามีให้ทุกอย่างนะครับมีหม้อหุงข้าวให้มีถ้วยมีชามมีไมโครเวฟอุปกรณ์ เครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมนะครับ ตู้เย็นพร้อมแช่ของพร้อม แจ๋วไหม นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับก็เดี๋ยว เรามาดูบรรยากาศเย็นๆอีกทีนึง นะเดี๋ยวตอนเย็นจริงๆมีชั้นดาดฟ้าอยู่ตอนนี้ร้อนอยู่เดี๋ยวค่อยพาเพื่อนๆไปดูนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเตาเขามีเตาให้ด้วย เดี๋ยวตะแกรงก็คือคงมีตะแกรงใหม่ให้เราเผื่อว่าเรามีของปิ้งย่างมาแต่วันนี้คือสั่งของทะเลมาจากชลบุรีด้วยกำลังมานะครับนี่ อันนี้ก็คือสถานที่ที่เขาแถมให้นะครับขอเครื่องดื่มเย็นๆอันนี้ แต่แหววอ๋อไม่ใช่นะครับ <laughs> นะครับก็สั่งน้ำแข็งมีเราก็สั่งน้ำแข็งผมว่าอุปกรณ์ครบอ่ะ เดี๋ยวตอนเย็นไปดูบรรยากาศยามเย็นข้างบนหน่อยกับบรรยากาศร่มๆนะแต่ตอนนี้แดดมันจัดเหลือเกินไม่ไหว มันมีสไลเดอร์ด้วยต้องไปโดนนะสูงนะเดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆ สูงเหมือนกันนะสไลเดอร์ที่นี่เนี่ย นะครับ
หันมาคุยกับกล้องหน่อย
เสียวอ่ะ ก็เดี๋ยวพาไปดูเพื่อนๆไปดูข้างบนไป feel ได้เลยอะ ตรงนี้เนี่ยก็คือก็จะมีเราอยู่โซนตรงกลางเลยนะ ฝั่งโน้นก็คือโซนหนึ่งโซนสองโซนสาม มันเป็นส่วนตัวดีนะเพื่อนๆพาครอบครัวมาเที่ยว ข้างบนก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง นะครับ ได้อยู่แต่ว่าฝนมันเพิ่งตกไปดูเปียกไง พระอาทิตย์ตกดินทางไหนเนี่ย
ทางนู้นครับ
อ๋อไม่ได้นอนดูพระอาทิตย์ตกดินหรอกเหรอ
ต้องมานอนดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
นอนดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าคือเมายังไม่ส่างนอนตรงนี้เลย นั่นแหละครับเออก็ผมว่าสวยดีสวยดี ตอนนี้เนี่ยก็คือผมว่าเมนูเนี้ยเพื่อนๆชอบแน่นอนอ่าตอนนี้เนี่ยก็คือกำลังเตรียมเตากันอยู่ ครับ อ่า หมูกระทะนี่ก็คือ เขาแถมให้ฟรีนะ นะครับเราก็เลยขอเขาสองชุดเฮ้ยวันละสองชุดใช่ไหม เราเลยขอมาสี่ชุดเลย นะครับเดี๋ยวกินหมูกระทะก่อนเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวจัดปาร์ตี้หน่อยปาร์ตี้ชุดนอนไม่ได้นอนเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับผม ที่นี่เนี่ยเขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับข้าวต้มเช้าพวกขนมปังพวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมีขนมปังพวกแยมพวกกาแฟให้อะไรให้นะครับก็เช้าเราก็มีข้าวต้มร้อนๆรองท้องด้วยนะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆผมว่าที่นี่เนี่ยก็คือโอเคนะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะหรือว่ามากับเพื่อนๆเยอะๆมีถึงแปดห้องแล้วก็มีส่วนกลางตรงนี้นะครับมีอุปกรณ์มีโต๊ะพูลคาราโอเกะนะครับแถมมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ นะครับที่ส่วนกลางเนี่ยมีสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่นนะครับแล้วก็เป็นส่วนตัวผมว่า ใช้ได้เลยโต๊ะอาหารก็ใหญ่นะครับแล้วพื้นที่ก็โอเคเงียบอากาศดีแล้วก็ เราจะทำคลิปที่ไหนเนี่ยก็คือฝากติดตามด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ให้กดแชร์ถ้าจะให้แน่ช่วยสั่นกระดิ่งติ๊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 งไว้ด้วยนะครับยังไงพวกเราไปแล้วนะครับบ้านทุ่งตะลอนเที่ยวสวัสดีครับ